ระวัง
โอเคครับปืนในซอง
ใช้เวลาไปเท่านี้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สิบแปด
สิบแปด
เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะ
ห้าเจ็ด
ต่อไปใช้เวลา สิบสาม วินาทีนะครับ สิบสามวินาที
ครับ
ห้ากับเจ็ด พร้อม
นี่นัดหนึ่ง
หลุดนิดนึง หลุดหลุดเอว
ไอ้ยะ
ที่แขนข้างเลขสองด้วย
สองนัด
เก็บปืนยังครับ
เคลียร์แล้วครับ
ครับเดี๋ยวดูอีกทีก็ได้ครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ
ตรวจอาวุธ
เคลียร์ครับ
โอเคเก็บปืนใส่ซองเก็บเป้าครับ
ครับ
ใต้แขนซองเลยขาว
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับขอบคุณครับผม
ครับ